นางฟ้าเปื้อนฝุ่นนะคะก็ได้ข่าวตั้งแต่วันแรกเลยโอ้โหเรตติ้งพุ่งมากค่ะก็ดีใจมากๆค่ะที่คุณผู้ชมแบบว่าชมละครของเรากันเยอะอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่านักแสดงทุกคนเนี่ยตั้งใจกันมากๆแล้วก็อย่างน้องโซฟี่เนี่ยคือแบบสุดตัวเลยทุ่มสุดตัวอะไรเงี้ยค่ะก็ก็ดีใจแทนทีมงานแทนแทนผู้กำกับผู้จัดแล้วก็นักแสดงทุกคนมากๆค่ะใน part ของเอียมเนี่ยเอียมจะเป็นหัวหน้าหางเครื่องจะจะแบบจะอยากเด่นอยากดังไม่อยากให้คนอื่นขึ้นมาเทียบเท่าหรืออะไรเงี้ยค่ะจะอยากจะอยากได้อยากมีก็เลยเป็นที่มาของความร้ายนั่นเองก็ค่อนข้างร้ายกับน้องโซฟี่เหมือนกันร้ายกับนางเอกอะไรเงี้ยค่ะจบเรื่องนี้ตอนนี้ก็ยังถ่ายเรื่องสาบดอกสร้อยอยู่ค่ะเรื่องนี้เรื่องนี้มันเป็นพีเรียดค่ะช่วงสมัยปลายกรุงศรีนะคะแล้วก็เป็นมีมีเรื่องของผีด้วยอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเรื่องนี้มันก็จะเป็นแบบตัวโกโก้กังๆตลกตลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็สนุกดีค่ะเล่นกับแบบว่านักแสดงหลายๆคนที่ไม่เคยเล่นด้วยกันค่ะละครก็มีให้ชมเรื่อยๆค่ะแล้วก็งานพิธีกรก็มีเรื่อยๆเช่นกันค่ะสัญญายังอยู่กับทางช่องเจ็ดสีค่ะตอนนี้จะไปหมดอีกทีตอนปีหกสิบค่ะปีหน้าเลยค่ะถ้าถึงเวลาเดี๋ยวต้องต้องต้องรอดูอีกทีนึงค่ะแต่ก็เราอยู่มากับทางช่องเจ็ดนะคะแล้วเอ็มก็ยังแบบได้งานเรื่อยๆแล้วก็ตอนนี้ก็ได้เข้าไปฝึกเป็นทีมภาคของช่องเจ็ดด้วยค่ะก็คงไม่ทิ้งช่องไปไหนค่ะ <laughs> ความรักความรักเหรอคะก็เรื่อยๆค่ะก็ก็ยังคุยกันให้กำลังใจกันเหมือนเดิมค่ะอาจจะมีช่วงที่แบบเป็นธรรมดาของคนทั่วไปที่แบบมีงอนกันทะเลาะกันไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ แต่ก็ก็ยังยังยังเป็นกำลังใจให้กันและกันอยู่ค่ะค่ะพอกลับมาคุยกันเหมือนเดิมแล้วมันก็เรียกว่าทีนี้พออยู่กันสองคนแล้วมันก็ต้องเรียนรู้กันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็มีอะไรหลายอย่างหลายๆอย่างที่มีทั้งปรับได้แล้วก็ปรับไม่ได้งั้นก็ ก็ก็ต้องใช้ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ค่ะก็ศึกษาดูใจกันนะคะยังไม่ก็ใช้คำนี้ได้ก็ศึกษาดูใจกันไปเรื่อยๆค่ะก็ถ้าวันหนึ่งต่างคนต่างมั่นใจแล้วเราก็คงแบบโอเคเราจะใช้คำที่แบบผูกมัดมากกว่านี้ก็ต้องดูอีกทีนึง